ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແລະ ທ່ານຜູ້ຊົມເບິດທຸກคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
FC ทั้งหลาย
Toung Channel มื้อนี้ก็
คือมืดสุด
มาพบกับพี่อ้ายเนาะ แล้วก็ น้องผู้หนึงเนาะ คือบ่าวเอิง แล้วก็ บ่าวงอ
ๆว้าววิว
<laughs> ขอมกขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อ คือบ่าวโก้เนาะที่ซื้อฝากเงิน100บาท มาซื้อหมูให้ปิ้งกินเนาะ แล้วก็ขอบคุณเจ้ใหญ่ใจดีของ
คือดัง
สาวอ้นเนาะ ที่ตำหมากหุ่งให้กินเนาะ เดี๋ยวลงมือเลยเนาะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินนำกันเนาะ
ปิ้งหมู
ปิ้งหมูของบ่าวโก้ฝากเงินมาให้เนาะ
กระปูน้อยแล้ว กระปูน้อยกระปูน้อย <laughs>
<laughs>
น้อยไหม คือนั่นมันอ่านวะ
เมื่อคืนไปเอาชีวิตรอดพี่น้อง <laughs> ฝนตกห้ามหัวเนาะ ก็เลยได้ถอยทับ
FC ของบ่าวเท้าคือเครื่องบิน
<laughs>
ฝูงบิน
เครื่องบินต่ำ
ฝูงบินต่ำก็มี
กล่องเงียงก็แล้ว ของผม
ปลาแดกแม่บ่อยาก ตำจะปลาแดก
<laughs> บ่อยาก
บ่อยาก
<laughs> บ่อยาก
บ่อยากปลาแดก นี่ปลาแดกนี่ บ่อยากนี่ มือกระโดด รอเลย
งบยังบ่พอ <laughs> กินข้าวเที่ยง
กระปูกระปู
ฮู้แล้วฮู้แล้ว <laughs>
มึงเงียบอ่ะก็ปลาแดกอีกแล้วตอนไหนหรือ มึงนอนแหนม
อืมอ้าว <laughs> อืม ปิ้งหมูก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อืมเหมือนพ้นมาละ จะหายทางผู้เจ้าเห็น <laughs> ค่าต่างกล่องเนี่ยนะ <laughs>
ก็
ตามจะหายลายลีลาเนาะ
อย่าให้ FC เห็นเด้อขาตั้งกล้อง
ราคาแพงขนาด
ได้ยินบ่
นี่นั่นละ
ยำนะ
อืม อืม เอาแหละบอกเออมันคือเงียบละ
มืออ้ายมึง
มึงเอาชีวิตหลอดขึ้นมาแล้วครับ
นี่นะบาจะน้ำอ้ายมึง
<laughs>
ปลาแดกอีกแล้ว บ่อยากเด้อ
อย่าทำ
ปลาแดกเต้น
อืมไปไหนล่ะ
กลางจะน้ำปัก
อืม
ขอโทษขออภัยด้วยครับผู้ชม FC ทั้งหลาย ขนมจีนคนไทยเขาเอิ้นขนมจีน ลาวเขาเอิ้นข้าวปุ้น เขาเอิ้นโจร
อืม <laughs> ปุ่นเพื่อนโจร
โจร
โจรปุ่น
ทำยังไง
อืม มันเปื่อนฮะ เริ่มมืดละ คนกึ่มเข้ามากึ่มเข้ามา พักเกษตร
ปักกะเสดโยปักกะเสดโยกินกับหยังกะแซ่บ
กินกับตำบักหุ่ง
ภูมินต่ำ เอฟซีบาซ่า มาขอบที่เชิญ
มาหอบ่าวตุง
แต่งแปลงหน้าใหม่ตรงเด้อ กูเบิ่งก่อนวะ
คุณฮะ
เมื่อ
โอเคโอเค FC มาหา
FC มาก
มันจะมาหาเลยของ
มามา ลูกค้าก็มาชองมันพอเขาก็ เขินแทน เมื่อเอิ้นพอบ่เขิน
นั่นเด้อ
พอบ่กินปลาแดกพอนะ อยาก ขนมจีน
ส่วนแรกเขาว่ากินเป็นตะอยากอันนี้เขาว่ากินคือบุเป็นตะอยาก โจร
ปลาแดกว้าย บ่มัก หัวจับโผล่มาแต่ชาวบ้าน ลูกชายก็มาหยอก ไอ้แม่
เดี๋ยวผมไปอยู่
กูไปนั่งอยู่ดีๆ จบนี่มาดู
เอาไปดีได้ไหม
สวัสดี
อ้าวบ่อยากให้เพื่อนไปตีตามบ่
สบายดีพี่น้อง
หมู่เพื่อน
เอาแฟนทุกคน
ว่าดีๆว่าดี
หมู่เพื่อนทุกคน
ๆมาพบกับ
ช่องมาตุ๋ง
ตุงยัง
มา Toung channel
จับมือเข้ามา บ่มักปลาแดก
กินน้ำก่อน กินน้ำเออมาป่านี่คือบ่ไปกินวะ
ไก่โพด
ไปได้พี่น้องโอ้
พอนะอยู่ข้าง
มุมก็เหมือนๆเนาะ
มันจะไปชมรีวิวเพื่อนในอื่น ในโน่ เบิ้งจะไปเบิ้งเลยในโน่
มืดแดดมืดแดด
เออ
มือจุเคี้ยว
เออเจ้าเออในอื่นไอ้โน่
<laughs> เพื่อที่กินต่อบ่ไหวมึงแล้ว
ไปเรื่องแสดงของไอ้หนูส่งกระจก
เพื่อ มีบวงนะ
โอ้ยเคาะเคาะ
ไอ้กินจะมันจะใส่บวง
มาจ้ะ
นี่เอามาประคบครับ
มึงไงไอ้เออ
โอ้มันจะฮอดปุ่นเลย
มานะพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้กินมื้อเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเด้อพี่น้อง ที่ได้ฝากเงินมา100 บาทเนาะ ขอบคุณอีกเทื่อเด้อที่ซื้อหมูให้กินเนาะงบ100 บาทประมาณ1โลเนาะ แล้วก็ขอบคุณเจโอนนำเนาะที่เพิ่นตำมาหุงให้มาเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อพี่น้อง และคลิปนี้ก็สิขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าใครมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าว Toung Channel เด้อและทีมงานทุกคนเนาะ อันนี้ก็บ่าวอึงเนาะ <laughs> บ๊ายบายพบกับพวกเราคลิปใหม่เนาะ